ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Naraka Bladepoint อยู่ผมอ้ำ PlutoA ฮะ วันนี้ผมจะมาแชร์ เจ็ด เทคนิคที่ทุกคนควรรู้ไว้สำหรับเล่นเกมนี้ครับ ส่วนจะมีเทคนิคอะไรบ้างตามผมไปดูกันเลยครับ หนึ่ง Moonbane Charm คือวงสีม่วงที่เราเห็นว่ามีงูพ่นพลังท่า Bane Breath ลงมาจากบนฟ้านะครับ เปรียบเสมือน red zone ในเกมอื่นๆเลยนะครับอันเนี้ย แต่ประเด็นคือผู้เล่นนะครับจะเป็นคนเลือกตำแหน่งที่จะเกิดวงม่วงวงม่วงเออม่วงอะไรวะ โดยใช้ไอเทมที่ชื่อว่า Earth Charm นะครับ หาซื้อได้ตามกล่องขายของชื่อ Rift Dealer ได้เลย ซึ่งไอกล่องขายเนี่ยเราดูใน minimap ได้เลยนะครับว่ามีตรงไหนบ้าง เจ้า Earth Charm เนี่ยจะมี สาม ระดับด้วยกันนะครับ แล้วก็มีเวลาจำกัดในการใช้ด้วย ยิ่ง rare สูงก็จะยิ่งราคาแพงนะครับ แล้วก็เวลานับถอยหลังก่อนที่ Earth Charm จะหายไปเนี่ยจะนานขึ้นด้วย โดยคนร่าย skill เนี่ยครับสามารถอยู่ในวงสีม่วงนี้ได้นะ เพราะว่าคนร่ายเนี่ยจะมียันป้องกัน damage อยู่นะครับ เจ้า skill เนี่ยครับค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะไปใช้ยังไงเนาะ อย่างเช่นเราสามารถเอาไปร่ายใส่วงที่ AirDrop กำลังจะลงได้นะครับ เพื่อกันให้คนอื่นเข้ามาไม่ได้ แล้วเราก็ไปเก็บ AirDrop ง่ายๆเลยก็ได้ครับ หรือเราจะใช้ตอนที่คนเขาสู้กันอยู่เยอะก็ได้ครับ เพื่อจัดการคนที่กำลังนัวกันอยู่ อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ ลองไปปรับใช้กันดูอีกทีนะ สอง ของเด็ดประจำตำบลอย่าง Ballista เครื่องยิงธนูระเบิดนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นของดีสำหรับเกมนี้จริงๆนะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆเลยครับ ขึ้นขี่แล้วยิงได้เลยนะครับ บอกเลยครับว่าโคตรแรงแถมคนที่โดนเนี่ยจะติดสถานะเผาไหม้ต่อด้วยนะ โดนทีมีหัวทิ่มแน่นอนนะสำหรับ Ballista นี้ สาม ในเกมนี้เราสามารถหาของกินตามแผนที่ได้นะครับ จะช่วยเพิ่มพลังบางอย่างให้กับเรานะ อย่างเช่นผล Salak นะครับ หรือสละบ้านเรานั่นเองนะครับ ใช้ฟื้นฟูเกราะได้นะครับ ผล Prickly Pear นะครับ หรือลูกแพรนะครับ ใช้ฟื้นฟูเลือดได้ หรือจะเป็นดอก Dandelion นะครับ ก็เวลาเราวิ่งเนี่ยจะทำให้ไม่เกิดเสียงคล้ายๆกับเจดอ่า soft step อะไรประมาณนี้นะครับ สี่ เห็ดพิษ เจ้าเห็ดพิษเนี่ยครับ เราสามารถเจอได้ที่ Sunwing Race นะครับซึ่งเราสามารถใช้เจ้าเห็ดพิษเนี่ยครับช่วยในการต่อสู้ได้นะ อย่างเช่นศัตรูกำลังเดินผ่านเห็ดพิษนั้นใช่ไหมครับ ให้เรายิงใส่เห็ดพิษนั้นได้เลยนะครับ แล้วมันจะมีละอองพิษออกมาทำ damage กับเลือดโดยตรงเลยนะครับ ต่อให้เขามีเกราะอยู่เนี่ยครับ มันจะลดเลือดอยู่ดีนะ อันนี้บอกเลยนะครับ ถ้าติดพิษแล้วไม่ยอมกินยาเลือดนะครับ ตายแน่ๆนะครับ เพราะมันลดแรงมากนะ ห้า ครับ ทุกคนรู้ไหมครับ เราสามารถกด สาม เก็บอาวุธที่พื้นเพื่อใส่แทนอาวุธช่องหนึ่งได้ทันทีเลยนะครับ อย่างเช่นเราใส่หอกสีขาวอยู่ใช่ไหมครับแต่ที่พื้นเนี่ยมีดาบคาตานะสีม่วงอยู่ โดยปกติเราจะกด E แล้วมันจะเก็บเข้าไปในสำรอง เราต้องเปลี่ยนอีกทีถูกไหมครับ แต่ถ้าเรากด สาม นะครับ ดาบคาตานะนั้นจะขึ้นมือมาแทนหอกเราทันทีเลยนะ ซึ่งเราสามารถนำไปใช้ในการต่อสู้ได้นะครับ อย่างเช่นศัตรูตีท่าฟ้ามาเรา parry ได้ดาบเขาตกเงี้ยครับ ถ้าดาบเขามีแรงสูงกว่าแล้วเราใช้อาวุธนั้นเป็นนะครับ เรากด สาม ขึ้นมือไปเลยครับ แล้วก็เอามาใช้ได้เลยครับ เขาก็จะไม่มีอาวุธใช้แถมเราได้อาวุธที่แรงดีกว่าเดิมด้วยหก เราสามารถกด U เพื่อ reskin อาวุธเป็นของเราได้ครับ เพราะเวลาเราเก็บอาวุธจากศัตรูที่ตายแล้วเนี่ย อาวุธนั้นอ่ะมันจะเป็น skin ที่ศัตรูใช้อยู่ครับ ให้เรากด U เพื่อ reskin เป็นของเราเองนะ เราก็มาถึงข้อสุดท้ายข้อที่ เจ็ด กันแล้วครับ ถือว่าเป็นของฝากนักแชะแล้วกันนะครับ อันนี้ นั่นก็คือวิธีปิด ยู ไอ เพื่อถ่ายรูปครับ ปัจจุบันถ้าจะถ่ายรูปสวยๆเนี่ยจำเป็นต้องสร้างห้อง Custom Match เองเท่านั้นนะครับ โดย หนึ่ง เราจะต้องให้เพื่อน สอง คนเข้ามาจอยห้องครับ สอง ใครที่จะเป็นตากล้องเนี่ยให้เปลี่ยนตัวเป็นกรรมการนะครับ สาม หลังจากเข้าไปใน map อะครับ ให้เรากด U เพื่อปิด ยู ไอ ครับ สี่ หาตำแหน่งถ่ายรูปได้เลย อันนี้แล้วแต่เราเลยครับ เจอตรงไหนสวยก็เอาตรงนั้นนะครับ ทิปในการถ่ายรูปนะครับ กด หนึ่ง เพื่อเปลี่ยนปรับกล้องนะครับ ให้เป็นการติดตามผู้เล่นนะ กด สอง ไว้ปรับระยะโฟกัสและมุมมองกล้องได้นะครับ กด สาม จะเป็นแบบอิสระหรือ free roam นะครับ คือเราเลื่อนมุมกล้องไปไหนก็ได้นะครับ ก่อนปิด demo นี้นะครับ ก็อย่าลืมไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันไว้เยอะๆนะครับ ใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ มาแชร์กันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะ ส่วนใครที่ลองเล่นแล้วชอบนะครับ ก็อย่าลืมซื้อเกมมาเล่นกันเยอะๆนะครับ แล้วเจอกันตอนเปิดเกมนะครับ บ๊ายบาย See ya.